สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเดินทางสำรวจจักรวาลภายในใจคน วันนี้เราจะมาพูดถึงกลุ่มคนที่ได้ชื่อว่า เข้าใจยากที่สุด แต่ก็น่าหลงไหลที่สุดในจักรราศี คนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ครับ คุณเคยสงสัยไหมทำไมเดือนกุมภาพันธ์ถึงเป็นเดือนเดียวที่มี 28 หรือ 29 วัน ทำไมถึงสั้นกว่าคนอื่น นั่นเพราะความพิเศษของมันครับ ในทางโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ คนเกิดเดือนนี้มักจะเป็นข้อยกเว้นของกฎเกณฑ์ต่างๆ เสมอ ชื่อเดือน February มาจากภาษาลาตินว่า Februarius ซึ่งแปลว่าการชำระล้างให้บริสุทธิ์ คนเกิดเดือนนี้จึงมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลง การปฏิวัติ และการเริ่มต้นใหม่ที่บริสุทธิ์ ถ้าคุณมีเพื่อนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะรู้ดีว่าพวกเขาเหมือนเหรียญสองด้าน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวเงียบ พวกเขาคือส่วนผสมระหว่างนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง กับศิลปินผู้เพ้อฝัน วันนี้เราจะมาถอดรหัสพวกเขากันครับ ว่าตกลงแล้วพวกเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว หรือแค่คนธรรมดาที่แสนพิเศษกันแน่ มาเริ่มที่นิสัยหลักหรือ Core DNA ของคนกุมภาพันธ์กันครับ ผมสรุปมาให้ 4 ข้อใหญ่ ๆ ที่แก้ยังไงก็ไม่หาย 1. ความเป็นตัวของตัวเองสูง Authenticity คนเกิดเดือนนี้เกลียดการเสแสร้งครับ คุณเป็นคนตรงไปตรงมา แต่พูดจามีศิลปะนะ คุณไม่ชอบทำตามใคร ถ้าโลกไปทางซ้าย คนกุมภาพันธ์จะถามว่าทำไมเราไม่ไปทางขวา หรือบินขึ้นฟ้าไปเลยล่ะ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณคือที่หนึ่งครับ ฉลาดและเรียนรู้ไว Intellect ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการหรือเรื่องชาวบ้าน คนเดือนนี้หัวไวมากครับ จับประเด็นเก่ง และมักจะมีมุมมองที่คนอื่นคาดไม่ถึงเสมอ โลกส่วนตัวสูง The Privacy เห็นคุยเก่ง เฮฮาปาร์ตี้แบบนี้ จริง ๆ แล้วคนกุมภาพันธ์หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวมากครับ คุณมีกำแพงบางๆ กั้นอยู่ คนรู้จักมีเป็นร้อย แต่เพื่อนที่รู้รหัสผ่านมือถือ หรือรู้ความลับสุดยอดของคุณ อาจจะมีแค่หนึ่งหรือสองคน หรือไม่มีเลย รักอิสระยิ่งชีพ Freedom Lover อย่าพยายามกักขังคนเดือนนี้ครับ ไม่ว่าจะด้วยกฎระเบียบหรือความสัมพันธ์ ถ้าเขารู้สึกอึดอัดเมื่อไหร่ เขาพร้อมจะบินหนีทันทีเหมือนนก ในโลกของการทำงาน ถ้าคุณเอาคนกุมภาพันธ์ไปนั่งทำงานเอกสารซ้ำซากซักๆ นั่นคือการฆ่าเขาให้ตายทั้งเป็นครับ สไตล์การทำงาน คนเดือนนี้ชอบงานที่ได้ใช้สมองและจินตนาการครับ คุณชอบการแก้ปัญหา ชอบการคิดค้นสิ่งใหม่ หรือไม่ก็งานที่ได้ช่วยเหลือผู้คน จุดแข็ง คุณคือ Visionary นักวิสัยทัศน์ คุณมักจะมองเห็นเทรนด์ล่วงหน้าก่อนคนอื่นเสมอ ในขณะที่คนอื่นมองที่ปัญหา คุณจะมองเห็นทางออก นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนเดือนกุมภาพันธ์ถึงเป็นนักประดิษฐ์ หรือผู้ก่อตั้งสตาร์ทอัพเยอะมาก เช่น สตีฟ จ็อบส์ก็เกิดเดือนนี้ครับ อาชีพที่ถูกโฉลก งานสายเทค งานศิลปะ นักเขียน นักดนตรี นักวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่งานด้านจิตวิทยาและการกุศล NGOs เพราะลึกๆแล้ว คุณอยากเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น จุดอ่อน ระวังความขี้เบื่อและผัดวันประกันพรุ่งครับ ไอเดียคุณบรรเจิดมาก แต่บางทีการลงมือทำให้จบ execution อาจจะเป็นปัญหา เพราะคุณดันเบื่อแล้วไปคิดเรื่องใหม่ซะก่อน มาดูเรื่องเงินในกระเป๋ากันบ้างครับ คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์มีมุมมองต่อเงินที่น่าสนใจครับสำหรับคุณ เงินไม่ใช่พระเจ้า แต่เงินคือตั๋วแลกอิสรภาพ คุณไม่ได้อยากรวยล้นฟ้าเพื่อเอาไปอวดใคร แต่คุณอยากรวยเพื่อจะได้ไปเที่ยวรอบโลก เพื่อจะได้ซื้อของสะสมแปลกๆ หรือเพื่อจะได้ไม่ต้องทำงานงกงกๆ นิสัยการใช้จ่าย คุณเป็นสาย impulsive buyer ในบางครั้ง ปกติอาจจะประหยัด แต่ถ้าเจอของที่ชอบ หรือ gadget รุ่นใหม่ล่าสุด หรือของ art toy หายาก คุณพร้อมรูดบัตรทันทีโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง โชคลาภ คนเดือนนี้มักมีเซนส์เรื่องตัวเลขและการลงทุนครับ แต่เป็นการลงทุนแบบมีความเสี่ยง high risk high return คุณกล้าได้กล้าเสียกว่าคนเดือนอื่น หาที่ปรึกษาทางการเงิน หรือฝากเงินไว้ในรูปแบบที่ถอนยากหน่อยครับ ไม่งั้นอิสรภาพทางการเงินอาจจะมาช้ากว่าที่คิด เรื่องความรัก นี่คือโจทย์ที่ยากที่สุดสำหรับคนที่จะมาจีบคนเดือนกุมภาพันธ์ครับ คุณไม่ได้เล่นตัวนะครับ แต่คุณเลือกเยอะ และต้องการความเข้าใจสูง สไตล์ความรัก ความรักของคุณเริ่มต้นที่สมองก่อนหัวใจครับ คุณชอบคนที่คุยกันรู้เรื่อง ทันมุก ทันเกม และมีความฉลาด คนหน้าตาดีแต่คุยไม่รู้เรื่อง คุณปัดตกทันที และที่สำคัญ คุณต้องการ space หรือพื้นที่ว่าง แฟนคนกุมภาพันธ์ต้องเข้าใจว่า การที่เขาหายไปอ่านหนังสือคนเดียว หรือไปนั่งเมอเมอไม่ได้แปลว่าเขาไม่รัก แต่เขาแค่กำลังชาร์จแบตครับ ข้อเสียในความสัมพันธ์ ระวังนิสัย ghosting หรือการหายไปดื้อๆ เวลาเจอปัญหาความสัมพันธ์ครับ ด้วยความที่คุณไม่ชอบดราม่า คุณเลยเลือกที่จะหนีปัญหา ซึ่งบางทีมันทำร้ายความรู้สึกอีกฝ่ายมากๆ เนื้อคู่ คนที่ให้อิสระคุณได้และเป็นได้ทั้งเพื่อนคู่คิดและคนรัก คือคำตอบสุดท้ายครับ แต่อย่าเพิ่งเหมารวมนะครับ กุมภาพันธ์แบ่งออกเป็นสองเผ่าพันธุ์ที่ต่างกันสุดขั้ว กลุ่มที่ 1 มนุษย์สายลม 1-18 กุมภาพันธ์ Aquarius นี่คือสาย logic หรือตรรกะ ฉลาด ล้ำสมัย ชอบเทคโนโลยี รักอิสระแบบสุดโต่ง ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ ดูเย็นชาหน่อยๆ แต่จริงใจกับเพื่อนฝูงมาก กลุ่มที่ 2 มนุษย์สายน้ำ 19-29 กุมภาพันธ์ Pisces นี่คือสายอารมณ์ Emotion อ่อนไหว ขี้สงสาร จินตนาการล้ำเลิศ มีสัมผัสที่ 6 โรแมนติก และยอมทำทุกอย่างเพื่อความรัก คุณเกิดช่วงไหนครับ ลองเช็คดูว่าคุณใช้สมองหรือหัวใจนำทางมากกว่ากันนะ บทสรุปสำหรับคนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ คุณคือสีสันของโลกใบนี้ครับ ถ้าขาดพวกคุณไป โลกคงน่าเบื่อและขาดนวัตกรรมใหม่ๆ อัญมณีประจำเดือนของคุณคือ Amethyst Amethyst สีม่วง สัญลักษณ์แห่งสติปัญญาและความสงบสุข คำแนะนำสุดท้าย อย่ากลัวที่จะแตกต่างครับ ความแปลกของคุณคือของขวัญ แต่พยายาม grounding หรือดึงตัวเองกลับมาสู่โลกความจริงบ้าง อย่าลอยไปในความฝันจนกู้ไม่กลับ และสำหรับใครที่มีคนรักเกิดเดือนนี้ รักษาเขาไว้ให้ดีครับ เพราะเขาอาจจะเข้าใจยากหน่อย แต่ถ้าเขารักคุณแล้ว เขาจะรักด้วยความบริสุทธิ์ใจที่สุด ใครเกิดเดือนกุมภาพันธ์ แสดงตัวในคอมเมนต์หน่อยครับ ว่าคุณเป็นสายวิทย์ Aquarius หรือสายศิลป์ Pisces แล้วตรงไม่ตรงยังไงบอกกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ